ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะมาชวนทำหมูย่างเกาหลีนะคะ สไตล์กบเองนะ มีเท่ามีแค่ไหนใส่แค่นั้นนะคะเพื่อนๆ พอดีสามีกบไปร้านกรีนแลนด์นะคะ เป็นร้านเอ่ออะไรที่รักเอ่อ Korea Korea เนาะ ตลาดตลาดเกาหลีนะคะเพื่อนๆ นางก็ ได้ซื้อ กระดูกนะคะเพื่อนๆมันจะเป็นเหมือนหมูสามชั้นแต่ติดกระดูกนะคะเพื่อนๆมันมันไม่เชิงหมูสามชั้นหรอกค่ะเพื่อนๆเป็นเพราะว่าไม่มีหนังเนาะแต่มีกระดูกมาด้วยแบบนี้ค่ะกบก็เลยจะหมักนะคะหมักสไตล์เกาหลีนะคะแต่เครื่องไม่ครบนะคะมาดูกันว่ากบหมักยังไงเนาะแล้วนางก็ได้ กิมจิมานะคะนี่คือโคชูจังใช่ไหมเขาเรียกโคชูจังใช่ไหมที่รักเย่โก โกชูจังนะคะ มาหนึ่งกระป๋องโอเคเรามาทำการหมักเลยนะคะกบก็จะมีกระดูกนะคะหมูสามชั้นที่ที่มันติดกระดูกนะคะเพื่อนๆแล้วก็โคชูจังนะคะ กระเทียมนะคะกบใส่กระเทียมแล้วก็น้ำเชื่อมน้ำมันงา งาแล้วก็ซอสนะคะซีอิ๊วขาวโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวกบไปทำการล้างแล้วเรามาหมักกันค่ะ ก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะมันเป็นแบบนี้เนาะจริงๆ เนี่ยมันไม่มีหนังนะเพื่อนๆจริงๆเขาอาจ แต่สามีกบซื้อมาก็โอเคแล้วไปรับแป๊บนึงนี่ชุบเป็นแบบนี้นะอันนี้เพิ่งซื้อมานะคะเพื่อนๆอันเก่ามันหมดไปแล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เลย แล้วทีนี้เสร็จกบไม่แน่ใจแล้วกบเป็นคนใช้ใช้เป็นแต่เก็บไม่ค่อยเป็นอันเก่ากบ กบก็ซื้อมาแต่ทำไมมันแข็งกบต้องเอานี่เก็บเอาไว้ กบก็จะใส่ ไป ช้อนครึ่ง รู้ละหนูรู้ละหนูเอาอันเนี้ยเนี่ยหนูแกะอันนี้ออก เนี่ยกบแกะอันนี้ออกไปเลยมั้งมันก็เลยแข็งกบก็เลยปิดเอาไว้แบบนี้ดีกว่า เนาะมันอาจจะมันอาจจะจริงหรืออาจจะไม่จริงก็ไม่รู้แหละครั้งก่อนกบ แล้วกบก็จะใส่กระเทียมลงไป ขอขอ ใส่ลงไปเลยนะคะกระเทียม แล้วก็ น้ำเชื่อมกบเดี๋ยวที่นึงที่ละ กบก็จะใส่น้ำเชื่อมช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้สูตรมั่ว เอาใหม่ อันนี้สูตรกะนะคะเพื่อนๆสูตรกะ กะหรือว่า กะนั่นแหละ น้ำมันงานะคะเพื่อนๆต้องความหอมน้ำมันงาสามช้อนไปเลย เอาเดี๋ยวกบ ผสมก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยใส่งาทีหลังเนาะ อุ้ยหอมมาก หอมน้ำมันงามากนะคะเพื่อนๆ กบขออนุญาตใช้ถุงมือเนาะ มาค่ะ เรามาย่างกันเลยนะคะ กบเอาออกมาจากตู้เย็นแล้วนะ หอมมากเพื่อนๆ หอมมาก หอมอ่าน้ำมันงานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กบก็ได้ตั้งกระทะแล้วนะคะ เราก็จะมาย่าง กินกันเลยนะคะ ขอใช้เนย เนยนะคะเพื่อนๆ ทากระทะหน่อย ขอเบาไฟนิดนึง หมูย่างเกาหลีสไตล์กบเองนะคะเพื่อนๆ <laughs> อาจจะไม่เหมือน อาจจะไม่เหมือนต้นตำรับ ของชาวเกาหลีนะคะ แต่ด้วยความที่เราอยากกินนะคะ เราก็จะย่างในแบบสไตล์ของเราเองนะคะเพื่อนๆ ขอไฟเบาไฟ เราก็มาย่างกันเลยนะ หืม เพื่อนๆเอ้ย มันหอมมาก หอมน้ำมันงา ถ้าเราย่างแบบหมูกระทะน่ะ น่าจะอร่อยเนาะ สีสันสวยงามมากค่ะเพื่อนๆ กระทะของกบอาจจะมีตึ้ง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 กบไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นอีกแหละน่าเบื่อ โอ้ยหอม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 มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขอที่หน่อยนะคะ ย่างทีกินข้าว เพื่อนคะ พอน้ำมันงานะคะ โดนความร้อน กลิ่นมันหอมมากกบอธิบายความหอม ให้เพื่อนๆ อธิบายแบบ <laughs> กบอยากจะบอกว่ามันหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ยิ่งน้ำมันงาโดนแบบ โดนความร้อนอ่ะเพื่อนๆ มันหอมจริงๆอ่ะ สุดๆ วันนี้อร่อยมากๆแน่นอนนะคะ เริ่มกระเด็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไม่ โอ้ชิ้นนี้สุกแล้ว เตาอาจจะร้อนไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ ขอกบกบกลับเลยแล้วกันเนาะดูดิ ความร้อนของเตาไม่เสมอกัน โอ้หอมมากเพื่อนๆหอมสุดๆ แล้วกบจะหมุนกระทะหน่อย ให้ความร้อนมัน balance กันนิดนึง มีกระดูกอ่อนด้วยนะคะเพื่อนๆนิดหน่อยตรงนี้ กรุบกรุบนะคะเพื่อนๆค่ะ หอมมาก
จะกลับไปกลับมานะคะเพื่อนๆ สลับที่หน่อยเพราะความร้อนนี่ไม่เหมือนกัน กลับไปกลับมา ชูชาชูชาเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้ ผมจะไม่ให้เขาให้เขาแบบไหม้มากเท่าไหร่ผมชอบแบบนี้จริงๆอะผมชอบแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆโอเคแล้วผมจะจะตัดนะคะ ตัดเลยนะคะเพื่อนๆ ตัดแบบนี้ เดี๋ยวขอเบาไฟหน่อยนะคะ อืม น่ากินมากอ่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องเป็นไม่ต้องเป็นคนเกาหลีเราก็เราก็ทำอาหารเกาหลีกินได้นะคะ เรานี่เนาะสรรหากินจริงๆอะไรอร่อยแล้วก็ ตัดไม่ได้กระดูก อืมเพื่อนๆจ๋า อยากให้เพื่อนๆมากินด้วยกันจังเลย เว้นกระดูกออกก่อน โอ้ยเพื่อนๆน่ากินมากเดี๋ยวกบเบาเตาอีกนิดนึงก่อนนะรู้สึกว่าปิดไปก่อนแป๊บนึงรู้สึกว่ามันร้อนมากเกินไป อืม มันน่ากินมากเพื่อนๆ แป๊บนึง อืม สุดยอดเจ้าค่ะ โอเค แล้วผมก็จะย่างอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆให้เขาเกรียมๆอยู่ฝั่งนี้ดูดิสองอันเนี้ย ไหม้แล้วอ่ะ หรือว่าพอแล้วที่รัก โอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวกบไปจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะยังไงมาดูที่มาดูใกล้ๆให้เพื่อนๆดูใกล้ๆที่รักระวัง be careful มันน่ากินมากเพื่อนๆ มันน่ากินจริ
คนเกาหลีเขากินกันยังไงไม่รู้นะแต่เราจะลอง กินแบบเกาหลีนะเพื่อนๆนี่ เอาหมูใส่ตรงนี้ จริงๆห้ามทำแบบนี้นะ แต่เราก็จะทำได้เพราะว่าเราไม่ มานี่ค่ะ เอาข้าวใส่ แล้วก็หม่ำเลยนะคะเพื่อนๆ กบขอหม่ำก่อนไม่ต้องมองหน้ากบหรอก อืม อืม อร่อยมากเพื่อนๆเดี๋ยวขอขอใช้มือเลยแล้วกัน อร่อยมากนะพี่อันนี้ของสามี จริงๆเขาทำก็ต้องกินแบบนี้แต่เราอืม เราไม่อยากใช้เตานะคะเพื่อนๆ ใส่ ลงไป ใส่ข้าว ใส่กิมจิ เข้าปากเลยนะคะ เอา อืม ไม่ได้กินหรอกไม่ได้เสียงหรอกโอเคค่ะเดี๋ยวกบไปจัดใส่จานเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆหมูย่างเกาหลีสไตล์ของกบนะคะ แล้วก็นี่คือกิมจินะคะเพื่อนๆส่วนนี้ก็คือจริงๆเขากบไปดูในคลิปนะคะเขาน้ำจิ้มของเขาจะผสมอ่า อ่า ผสมหลายอย่าง มีกบจำไม่ได้นะคะว่ามีผสมอะไรลงไปใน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 น้ำจิ้มเขาด้วยแต่กบไม่ไม่ไม่ได้ทำนะคะกบใช้น้ำโคชูจังแบบล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็นี่ ก็จะมีผักนะคะเพื่อนๆเป็นไงบ้างคะน่ากินไหมอ่ะหืมติดมันแล้วก็ติดกระดูกนะคะเพื่อนๆ อุ้ยดู ดูสภาพครัว โอเคค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเป็นยังไงเนาะอุ้ยกบนี่พูดไปน้ำลายไหลไปแล้วค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะมาทาน หมูย่างเกาหลีสไตล์กบนะคะ หมูย่างเกาหลีที่มีแค่ไหนเราก็ทำ ส่วนประกอบแค่นั้นเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายนะคะรักษาสุขภาพนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ